พร้อมจะเข้าครัวกับพลหรือยังครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ อาหารในวันนี้นะครับถูกห่อหุ้มด้วยเปลือกที่สวยงาม และสิ่งที่อยู่ภายในก็มีทั้งลูกเล่นเสน่ห์และก็สีสันครับ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์เมนูที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับจะเปลี่ยนแปลงเมนูธรรมดาให้เป็นเมนูที่อร่อยเข้าไส้จะไส้อะไรกันบ้าง ลงมือกันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกของเรานะครับผมเอาอาหารแนวเม็กซิกันมาผสมกับอเมริกันครับนั่นก็คือเคซาดียากับชีสเบอร์เกอร์เอามาประกบกันนะครับผมจะทำเมนูเคซาดียาชีสเบอร์เกอร์ครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำตัวไส้ก่อนแล้วกันนะฮะซึ่งจะเป็นรสชาติแบบชีสเบอร์เกอร์ครับซอยหอมใหญ่ก่อนครับผมเราใช้หอมใหญ่ประมาณ80 กรัมนะครับน้ำมันใส่ลงในกระทะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับผม เอาหอมใหญ่ลงไปเลยครับ เราผัดหอมแล้วเราก็ใส่เนื้อวัวสับลงไปครับ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อวัวก็สามารถใช้เป็นอย่างอื่นได้นะครับเนื้อไก่เนื้อหมูได้ครับ ปรุงรสครับผมเกลือ พริกไทย พริกไทยก็จะช่วยดับความคาวของเนื้อนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งจะเพิ่มเสน่ห์เลยครับอันนี้จะเป็น smoked paprika นะครับจะแตกต่างกับปาปริก้าทั่วไปเพราะว่าเขาจะมีรสชาติที่หวานด้วยใส่ลงไปครับผม เยอะๆเลยครับกลิ่นเขาจะออกคล้ายๆบาร์บีคิวนิดๆนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไส้ที่เราจะเอามาใส่ด้านในเคซาดียาของเรานะครับ ใช้ได้แล้วครับผมก็ยกออกจากความร้อนนะฮะแล้วก็เอาออกมาพักไว้ครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนถัดไปเลยนะครับในการทำเคซาดียาเนี่ยนะฮะเราจะทำบนกระทะเราจะสามารถใช้เป็นกระทะ non-stick ธรรมดาหรือว่าแบบที่เป็นลายเส้นๆเหมือนมาร์กกริลก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอากระทะมาอุ่นให้ร้อนเลยครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกันแล้วครับเรามีแตงกวาดองนะฮะผมก็จะซอยบางๆครับ เอาละละมะเขือเทศครับผมหั่นไว้เลยก็หั่นไว้เป็นแผ่นบางๆนะครับ ส่วนประกอบต่อไปที่เราต้องการนะครับก็คือแป้งลักษณะนี้ครับเขาเรียกว่าทอร์ติญานะฮะตามซุปเปอร์มาร์เก็ตมีขายครับเราจะทาน้ำมันบางๆครับใช้น้ำมันนิดเดียวพอครับทาบางๆนะครับทาด้านเดียวพอนะครับหลังจากทาน้ำมันเสร็จนะครับเราจะพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับเราจะเอาเจ้าเนี่ยฮะมัสตาร์ดครับในเบอร์เกอร์เขาก็จะมีมัสตาร์ด เราใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับบางๆเสร็จแล้วก็จะมีชีสนะครับเราจะใส่ชีสลงไปครึ่งแผ่นเพราะเดี๋ยวเราจะพับครึ่งนะครับเราไม่ต้องใส่ให้เต็ม ส่วนประกอบของเนื้อครับผม แตงกวาดองครับ แล้วก็มะเขือเทศครับ สัก2สไลด์ก็อยู่นะฮะหลังจากนั้นเราต้องใส่ชีสอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าชีสเนี่ยเป็นตัวเหมือนจะทำให้เขาเกาะกันได้นะครับไม่งั้นแป้งก็จะไม่มีอะไรให้ยึดเป็นเคซิเดียที่ต้องบอกว่าชิ้นหนามากนะครับแล้วเราก็พับปิดครับลักษณะนี้นะฮะ หลังจากที่เราพับปิดแล้วนะครับเราก็จะไปทำให้ชีสละลายในกระทะครับอย่างนี้ฮะ วางนาบลงไปเลยครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใช้ไฟแรงเนี่ยเคซาดิยาเขาจะอยู่ในกระทะได้ไม่นานใช่ไหมฮะแต่เราต้องการให้แป้งเนี่ยกรอบๆเวลาแป้งที่เราทาน้ำมันไว้ไปจี่บนหน้ากระทะร้อนๆแล้วก็อยู่นานๆเนี่ยนะครับแป้งเขาจะกรอบครับพยายามให้ด้านหนึ่งเนี่ยถูกความร้อนสักประมาณ 2-3 นาทีครับจริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ อยากทานแฮมเบอร์เกอร์แต่ไม่ชอบขนมปังหนาๆนะครับอันนี้ก็แป้งทอร์ติยาเขาก็จะค่อนข้างบางทีเดียวนะฮะ ชิ้นแรกได้แล้วล่ะครับกรอบเชียวปกติแล้วเคซาดิยาเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นเหมือน ชิ้นแหลมๆนะครับ แต่ทีนี้ก็แล้วแต่เราเลย ผมหั่นสัก2ชิ้นก็ได้เวลาจับทานจะได้เหมือนเบอร์เกอร์นะฮะเอาละครับใส่ลงในจานครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือเคซาดิยาชีสเบอร์เกอร์ครับ เมนูนี้นะครับเป็นรสชาติแบบไทยๆครับผมจะทำไข่ยัดไส้ไก่ผัดกะเพรานะฮะ ไก่ผัดกะเพราเนี่ยต้องบอกว่าก็มีหลายสูตรใช่ไหมครับเอาสูตรนี้แล้วกันสูตรนี้อยากใส่เห็ดหอมนะครับดอกหนึ่งเนี่ยหั่นเป็น4ครับเพื่อที่เราจะได้เนื้อสัมผัสของเห็ดเยอะๆนะครับ เราจะไม่ทำเผ็ดมากนะครับผมใช้พริกแค่3เม็ดพอครับเป็นพริกจินดาเม็ดเล็กนะฮะซอยนิดนึงก่อนเอาไปโขลกใส่ลงในครก กระเทียมก็ซอยเล็กน้อย4กีบครับใส่ไป โขลกพริกกับกระเทียมครับ ก็ไม่ต้องให้แหลกมากนะครับกระทะตั้งไฟนะครับเดี๋ยวเราจะผัดตัวไส้ก่อนนะครับผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับเพราะเราอยากจะให้ได้รสชาติของส่วนประกอบอย่างแท้จริงนะครับน้ำมันรำข้าวข้อดีของเขาก็คือเขาไม่มีรสครับแล้วก็มีกลิ่นเป็นกลางจึงสามารถชูรสชูกลิ่นหอมของเจ้าตัวกะเพราของเราเนี่ยได้อย่างดีทีเดียวครับที่สำคัญนะครับยังมีสารจากธรรมชาติที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ เอาละเราก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับอุ่นให้ร้อนดีก่อนครับพริกกระเทียมนะครับ พอหอมดีแล้วนะครับใส่เห็ดลงไปเลยครับผม ตามด้วยเนื้อไก่ครับ ปรุงรสนะครับผมน้ำมันหอยครับน้ำปลาซีอิ๊วดำเล็กน้อย แล้วก็น้ำตาลนะฮะน้ำตาลไม่ต้องเยอะนะครับประมาณสักครึ่งช้อนชาครับเร่งไฟครับผม เอาละครับสุดท้ายนะฮะ ใบกะเพราครับ พริกชี้ฟ้าแดงนะฮะ ซอยฉลับครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ว้าว จะสังเกตว่าการใช้น้ำมันรำข้าวทำให้อาหารของเราเนี่ยครับมีกลิ่นหอมที่โดดเด่นจริงๆเอาละครับเดี๋ยวผมตัก เครื่องทั้งหมดออกมาพักไว้ก่อนนะครับในกระทะใบเดิมนะครับเดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดเล็กน้อยแล้วเราก็ทำส่วนประกอบของไข่ด้านนอกต่อได้เลยครับไข่ไก่3ฟองครับ ปรุงรสง่ายๆเลยนะครับน้ำปลาเล็กน้อยพอครับเอาละครับไม่ต้องฟูมากนะฮะน้ำมันครับอีกครั้งหนึ่ง กลิ้งให้เคลือบกระทะดีนะครับถ้าไม่เคลือบเนี่ยไข่จะติดนะครับ ควรจะเคลือบและควรจะร้อนดีด้วย ผมจะใส่ใบกะเพราลงไปเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยไข่ครับ ใส่ไส้กะเพรากลับลงไปนะครับ เราคอยให้ไข่ของเราสุกดีนะครับ เอาละครับลดไฟนิดหนึ่งนะฮะพับง่ายๆเลยครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะคว่ำลงบนจานครับ ก็คว่ำไข่นะฮะให้ ผิวหน้าด้านที่สวยงามขึ้นมาอยู่บน ด้านบนครับ เช็ดขอบจานนิดนึงนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่รับประทานกับข้าวร้อนๆก็สมบูรณ์ทีเดียวนะครับไม่ต้องทานกับไข่ดาวนะครับถ้าเราอยากจะเสิร์ฟสวยๆหลายๆคนเขาก็จะชอบกรีดตรงหน้าแล้วเปิดออกนะครับเราก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ เปิดออกมาแล้วนะฮะเราก็แต่งด้วยผักชีสวยๆพร้อมเสิร์ฟแล้วครับไข่ยัดไส้ผัดกะเพราไก่ครับ เมนูนี้นะครับเป็น เมนูสไตล์จีนครับเราจะมาทำเกี๊ยวเสฉวนซอสน้ำมันพริกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวเกี๊ยวก่อนเลยนะครับสำหรับตัวเกี๊ยวเนี่ยผมใช้หมูบดกับ เนื้อกุ้งผสมกันนะฮะซึ่งเราต้องไปบดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับเครื่องบดสับของผมนะครับอาจจะดูเหมือนเล็กและส่วนประกอบเราอาจจะดูเหมือนเยอะนะฮะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีใบมีดของเขาเนี่ยมีอยู่ถึง2ใบนะครับจึงบดได้ทั่วดีดังนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเราก็จะใส่หมูลงไปก่อน ตามด้วยกุ้งครับ เรามีส่วนประกอบของกระเทียมด้วยนะครับก่อนที่จะใส่ลงไป ก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กนิดนึงครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ปรุงรสนะครับเรามีน้ำตาลเล็กน้อยครับมีพริกไทยครับอันนี้เป็นพริกไทยขาวแล้วก็ปิดฝาปั่นได้เลยครับ นะฮะ พอส่วนประกอบมีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมปรุงรสครับด้วยซีอิ๊วขาวนะฮะด้านบนเราจะมีช่องนะครับให้ใส่ตัวซอสลงไปได้ครับต่อด้วยเหล้าจีนครับผม เรียบร้อยง่ายไหมฮะ ออกมาก็จะได้ ส่วนผสมที่เนื้อเนียนมากทีเดียวนะครับเอาละ เดี๋ยวที่เหลือนะครับเราจะมีกุ้ยช่ายด้วยนะครับผมจะใช้กุ้ยช่าย ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ แต่กุ้ยช่ายเราจะไม่ปั่นนะครับ เพราะเราต้องการให้ยังเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เอาละเราเอาไส้ออกมาด้านนอกได้เลยนะฮะ ว้าว เหนียวนิดนึงครับ แต่การที่ไส้ของเราเหนียวเนี่ยครับแปลว่าจะมีความหนึบ ใส่กุ้ยช่ายลงไปครับ นวดให้กุ้ยช่ายกระจายทั่วๆครับ เอาละเราได้ไส้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาห่อกันนะฮะ แป้งที่ผมใช้นะครับเป็นแป้งแบบเดียวกับที่เราใช้ทำเกี๊ยวซ่านะฮะมีน้ำนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับตามขนาดแป้งเกี๊ยวไป สักช้อนชานิดๆนะครับแล้วก็ทาน้ำรอบๆครับ เอาละ จับจีบเกี๊ยวให้สวยงามง่ายๆได้เลยนะครับน้ำก็จะช่วยประสานตัวแป้งให้ติดกันนะครับ แค่นี้ครับแล้วเราก็ ใส่ไว้ในถาด เอาผ้าคลุมไว้ เอาละครับเราพักเกี๊ยวของเราไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของน้ำซอสนะฮะส่วนของน้ำซอสเนี่ยมี2ส่วนครับส่วนแรกเป็นส่วน น้ำมันพริกนะครับเราใช้เนี่ยฮะน้ำมันรำข้าวประมาณ4ช้อนโต๊ะนะครับนำมาตั้งไฟครับ อีกหม้อหนึ่งนะครับเราจะใช้พริกชวงเจียนะฮะหรือพริกเสฉวน ลงไปคั่วให้หอมครับ เวลาที่เราคั่วนะฮะเราจะได้กลิ่นหอมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะโขลกนิดนึงนะฮะใส่ลงไปในครกครับบดหยาบๆก็พอนะครับหลังจากที่บดเสร็จนะฮะเราก็จะผสมกับพริกป่นครับคนให้เข้ากันนะครับน้ำมันที่ผมตั้งไฟไว้นะฮะปิดได้แล้วครับเราเอาแค่อุ่นๆก็พออันนี้เราจะทำเป็นน้ำมันพริกนะครับโดยการที่เราใส่เนี่ยฮะพริกเสฉวนและพริกป่นนะครับลงไปในน้ำมันครับน้ำมันนี่จะเป็นน้ำมันที่เราอุ่นจนร้อนดีแล้วนะครับ เราทิ้งไว้ประมาณสัก5นาทีครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวซอสที่เหลือกันนะครับเรามีจิ๊กโฉ่วฮะซีอิ๊วขาวครับแล้วก็มีน้ำตาลทรายกระเทียมสับครับ6กลีบ ใส่ลงในหม้อครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตั้งไฟครับ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายดีนะครับแล้วก็ตัวกระเทียมเนี่ยนุ่มนิดหนึ่งครับ สำหรับตัวน้ำมันพริกของเรานะครับตอนนี้ก็ ผมใส่น้ำมันงาลงไปผสมครับ เอาละพอซอสเดือดน้ำตาลละลายนะครับกระเทียมนุ่มแล้วยกออกจากความร้อนครับผม น้ำมันพริกนะครับที่เราทำไว้กรองพริกออกครับเราใช้แต่น้ำมันเนี่ยฮะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาต้มเกี๊ยวนะครับในการต้มเกี๊ยวเนี่ยผมใช้หม้อสเตนเลสนะครับที่มีโครงสร้างค่อนข้างจะหนาหลายชั้นนะครับจะสังเกตว่าหม้อใบนี้สิ่งที่น่ารักมากเลยสำหรับเขาก็คือว่าตรงหูจับครับเขาจะเป็นยางที่กันความร้อนครับไม่ว่า ตัวหม้อจะร้อนแค่ไหนนะครับเวลาที่เราจับลงไปเนี่ยเรามั่นใจได้เลยครับว่าไม่ร้อนครับซอยต้นหอมครับ ต้นหอมนี่เราใช้ได้ทั้งต้นนะครับ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ลวกเกี๊ยวนะครับสูตรนี้ได้เกี๊ยวเยอะมากนะครับประมาณ40ตัวได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะนำลงไปต้มนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม เราจะคอยให้น้ำเดือดอีกครั้งครับพอน้ำเดือดแล้วนะครับเราจะเติมน้ำเปล่าน้ำประปาเนี่ยครับลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวงครับ น้ำเขาก็จะนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากนี้เราก็คอยครับพอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งเกี๊ยวของเราใช้ได้แล้วครับใส่ลงในจานนะครับ ที่เราต้องการจะเสิร์ฟ เสร็จแล้วนะครับเราก็ง่ายๆครับผม น้ำซอสที่ทำไว้นี่แหละครับ คนนิดนึงนะครับราดลงไปเลยครับ ต้นหอมเล็กน้อยครับ ถ้าเผื่อเราชอบให้มีเนื้อสัมผัสอะไรที่แตกต่างนิดนึงนะครับถั่วลิสงคั่วครับใส่ลงไปได้เลยครับ และนี่ก็คือเกี๊ยวเสฉวนซอสน้ำมันพริกครับ ปิดท้ายกันด้วยของหวานนะครับจะต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ดูเหมือนธรรมดาแต่เรามาทำให้พิเศษครับและของหวานสูตรนี้นะครับก็มีชื่อยาวนิดหนึ่งครับคุกกี้ช็อกโกแลตชิพในเค้กกล้วยหอมหน้าอัลมอนด์ครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวเจ้าคุกกี้ช็อกโกแลตชิพกันก่อนนะครับเพราะว่าผมจะใช้เจ้าคุกกี้ dough ตัวนี้ครับใส่ลงไปในเนื้อเค้กกล้วยหอมครับมีเนยมีน้ำตาลทราย แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงครับ ใส่ลงไปก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ตีให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ไข่ครับแต่ไข่เนี่ยเราจะไม่ใส่ทั้งฟองนะฮะเราจะใส่แค่2ช้อนโต๊ะดังนั้นเราต้องตอกไข่ตีให้ละเอียดแล้วค่อยใส่ลงไปครับ ตีให้เข้ากัน หลังจากเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะใส่แป้งลงไปครับซึ่งเราจะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปด้วยครับ เศษ1/4ช้อนชา เกลือครับเศษ1/4ช้อนชาครับ ผสมให้เข้ากันดีครับ แล้วก็ใส่ลงไป หลังจากนั้นนะครับเราตีเบาๆครับผม พอเข้ากันปุ๊บก็หยุดเลยครับ อันนี้นะครับเป็นช็อกโกแลตชิพครับวันนี้ที่พลใช้นะฮะจะแตกต่างจากทุกครั้งนิดหนึ่งเดี๋ยวเราลองมาสังเกตดูนะครับ วันนี้ที่ผมใช้จะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพเม็ดใหญ่นะครับใช้ทั้งหมด150 กรัมครับความโดดเด่นของคุกกี้ช็อกโกแลตชิพเนี่ยนะครับก็คือการทนความร้อนครับ เวลาที่เราไปอบใช่ไหมฮะเราจะสังเกตว่าพออบสุกเสร็จแล้วเนี่ยตัวช็อกโกแลตชิพก็ยังจะมีลักษณะเป็นเหมือนหยดน้ำอยู่นะฮะอันนั้นเป็น คุณสมบัติที่พิเศษของตัวช็อกโกแลตชิพครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำไปพักไว้ในตู้เย็นครับระหว่างที่เราตีตัวเค้กกล้วยหอมครับเอาละครับในการทำเค้กกล้วยหอมสูตรนี้แสนจะง่ายนะครับเรามีแป้งนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์อบเชยนะครับ ผงฟูครึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันครับเกลือครึ่งช้อนชาครับเบกกิ้งโซดานะฮะเยอะนิดหนึ่งครับอันนี้คือส่วนประกอบของแห้งทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเรามาดูส่วนประกอบของเหลวว่ามีอะไรบ้างเรามีกล้วยครับผม กล้วยก็ใช้1ผลครับใส่ลงไปในชามผสมนะครับบดครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ใส่โยเกิร์ตลงไปครับตามด้วยน้ำมันรำข้าว แล้วก็คน คนให้พอเข้ากันนะครับนอกจากนั้นก็มีกลิ่นวานิลาด้วยนะครับ1ช้อนชาครับ คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากนี้นะฮะไข่ไก่2ฟองครับผมตอกลงไปในชามผสมเลย เราตีให้ฟูเล็กน้อยครับ ขึ้นฟูเล็กน้อยแล้วนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับผม แล้วก็ตีต่อให้ ฟูแล้วก็เนียนดีครับ ประมาณสัก 3-5 นาทีครับ เอาละเราได้ไข่ที่ฟูดีแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือการใส่ของแห้งลงไปครับก่อนที่จะใส่ลงไปผมแนะนำนะฮะว่าคนเล็กน้อยครับค่อยๆล่อนลงไปทีละครึ่งนะฮะ ก็ล่อนลงไปจนหมดนะครับ ตีเบาๆอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนประกอบจะค่อนข้างเหนียวนะครับ เราใส่ของเหลวของเรานะฮะที่เตรียมไว้ส่วนประกอบกล้วยครับ ใส่ลงไปครับ ตีให้เข้ากันครับ เรียบร้อยดีแล้วครับ หลังจากนั้นนะฮะผมก็จะใส่ลงในพิมพ์ซึ่งพิมพ์เนี่ยเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยครับเราใส่ตัว batter ของเค้กกล้วยหอมลงไปเลยครับ เดี๋ยวให้กระจายทั่วๆดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปเอาตัวคุกกี้โดที่เราแช่เย็นไว้ครับ ใช้ที่ขูดไอศครีมนะครับตักขึ้นมาเป็นก้อนๆฮะแล้วก็ใส่ลงไปในเค้กกล้วยหอมเนี่ยครับหลังจากนี้นะครับเราจะโรยอัลมอนด์ให้ทั่วๆเลยครับ อัลมอนด์ที่เราใช้ในสูตรนี้นะครับ เวลาที่เราใช้อัลมอนด์สำหรับการแต่งหน้าขนมนะฮะ เราจะใช้เป็นอัลมอนด์สไลด์ครับ เขาจะมีลักษณะที่บางแล้วก็เวลาสุกแล้วสีจะสวยนะครับ เราก็โรยๆลงไปนะฮะทั่วๆบริเวณตัวเค้กเวลาที่เราใช้เนี่ยนะครับจะสังเกตอัลมอนด์ของผมเนี่ยนะฮะ จะเป็นลักษณะที่เป็นซิปให้ล็อกได้นะครับใช้เสร็จแล้วปิดได้มิดชิดไม่หืนนะครับ เอาละพร้อมเข้าอบแล้วครับเราจะอบ บัวเค้กของเรานะครับเป็นเวลา 40 นาทีครับ สีสวยแล้วก็สุกดีแล้วนะครับ ดูที่ตัวอัลมอนด์ของเรานะฮะจะสีน้ำตาลอ่อนๆสวยมากทีเดียวครับเค้กเย็นลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นสวยงามเอาละเราสามารถโรยไอซิ่งได้ด้วยนะครับเล็กน้อย ลองมาดูเนื้อของเขากันนะครับก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมนะครับที่มีคุกกี้ช็อกโกแลตชิพแทรกอยู่เป็นระยะระยะนะฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่เรานำมาฝากวันนี้ครับกับคุกกี้ช็อกโกแลตชิพในเค้กกล้วยหอมหน้าอัลมอนด์ครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับเวลาที่ผู้รับประทานนะครับใช้ส้อมหรือช้อนตัดลงไปและเจอของอร่อยอยู่ด้านในลองจินตนาการดูสิครับว่าเขาหรือเธอจะมีความสุขแค่ไหนครับวันนี้หมดเวลาของพลพรรคนักปรุงแล้วครับเราพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ พบกับเมนูสร้างสรรค์ใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับแฟนๆ YouTube Subscribe สิครับ